ก็กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับเนาะ มาพบกับนกรทัพราช บนช่องทาง YouTube คือเก่าแล้วพี่น้องวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้อง มาหาอยากหากินเนาะพี่น้อง มาดักหนูครับ อ่ะนกรเตรียมกรงเล็กมาหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ วันนี้จะใช้สูตรปูเผาพี่น้อง กับกรงเล็กเนาะใส่กรงเล็กห้าหลังแล้วก็ บ่วงลวด จับตายพี่น้องถ้าได้บ่วงลวดก็คือเป็นอาหารเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่บ่วงลวดกะ กับวงเดือนพี่น้องวงเดือนสิบเจ็ดหลังเนาะ ด้วยเหยื่อ มันสำปะหลังคลุกแป้งเภสัช ตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันพี่น้อง หาอยู่หากินแบบฟรีสไตล์เนาะพี่น้องเนาะตามฤดูกาลของนกรทัพราชจะมีผลงานมีตัวมีแต้มให้พี่น้อง ได้ดูได้ชมกันหรือเปล่าค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวนกรขออนุญาตไปทำเหยื่อก่อนพี่น้องไปครับผม พี่น้อง สูตรเหยื่อเนาะพี่น้อง แล้วก็ทำเหยื่อเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ปูเผาพี่น้อง ปูเผาแล้วก่อนเผามาจากบ้านแล้วพี่น้อง มันไม่เหลืองหรอกครับดำปีเลย พอหอมลุมๆนี่แหละพี่น้อง เนาะอ่ะ เดี๋ยวไปใส่กันพี่น้อง ไปครับผมก็จะพามาดูทางแล้วพี่น้องเนาะ ทางนี่พี่น้อง เขารูเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูทางก่อนพี่น้อง สำรวจเส้นทางแล้วพี่น้องเนาะหาทางหาอะไรเดินก่อน โอ้นี่พี่น้อง เนียนกิ๊กเลยครับนี่พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ ออกไปเลยครับ เส้นทางเนาะ เนียนกิ๊กเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่แหละพี่น้องมานี่นี่ รอยกินเขาพี่น้อง อ่ะ นี่ครับผม แต่ขอขออนุญาตดักก่อนพี่น้องก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นหนูครัวหนูลูกอ่อนหรือว่ายังไงเนาะนี่พี่น้อง รู้เนาะพี่น้องเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นหนูครัวหรือเปล่าพี่น้องแต่ว่าก่อนจะใส่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะขอให้มันหมานเด้อผู้ใหญ่ตายายลูกหลานหาอยากหากินอ่ะพี่น้องเอ้ย ไปไปใส่กันเลยครับผม ลอยหลังนึงพี่น้องเดี๋ยวใส่อีกหลังนึงเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปใส่กัน แล้วก้อนก็ดักไว้ตรงนี้พี่น้องนี่ทาง โอ้ยเนียนกิ๊กเลยพี่น้องเอ้ย จะเป็นตัวดักหลังแรกเนาะพี่น้องตรงนี้เนาะ สำหรับการหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขออนุญาตขอตัวไปดักให้เรียบร้อย ทุกหลังก่อนเนาะพี่น้องเรามารอลุ้นกันครับผมไป พี่น้อง แล้วก่อนดักบ่วงลวดสิบหลังเนาะ เรียบร้อยพี่น้องทั้งหมดเลย แล้วก่อนจะดักจุ่มเดียวพี่น้องนี่ บ่วงลวดแล้วก่อนเนาะเป็นคันเบ็ดพี่น้องเอามาทำใหม่เนาะนี่ พี่น้องเลย แล้วก่อนดักเสร็จเรียบร้อยเนาะทั้งหมดสิบหลังพี่น้อง นี่ ดักถี่ยิบเลยพี่น้องน่าจะเป็น หนูแม่อ่อนเนาะ หนูครัวเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ แล้วคนดักไปหมดเลยพี่น้อง สิบหลังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม หลังหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างในนู้นหลังหนึ่งพี่น้อง เห็นเหลืองๆพี่น้องแล้วก็เอาคันเบ็ดมาทำคันบ่วงแล้วพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องแล้วก็เป็นทางเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ข้างในอีกพี่น้อง นี่อีกสองหลังดักติดกันเลยพี่น้อง ถ้ามันติดตัวหนึ่งบางคงจะวิ่งมาติดอีกเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นหนูครัวนี่นี่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง อ่ะนี่พี่น้อง เส้นทางเนาะพี่น้องเนาะนี่ พี่น้อง เส้นทางเนาะ แล้วก็ขึ้นมานี่พี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง แล้วก็ขึ้นมานี่พี่น้องมาหาบ่วงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ดักบ่วงไว้ เนาะถ้าเป็นหนูน้อย แล้วก็คิดว่า ไม่น่าจะใส่ ต่ำเนาะพี่น้องเนาะ ยกขึ้นสูงนิดนึงเนาะพี่น้อง การวิ่งผ่านเนาะ อ่ะแล้วก็จะไปใส่ เนาะไปใส่วงเดือนกันต่อพี่น้องตะวันก็ค่ำลงแล้วพี่น้อง ตะวันค่ำลงแล้วเนาะสภาพบรรยากาศป่าเขาโอ้งามแท้พี่น้องเอ้ย นี่ ป่าเขาเขางามแท้พี่น้องแหน่หนาเปี้ยเลยพี่น้องเอ้ย มีป่ามีเขาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม แล้วก็ขออนุญาตไปใส่บ่วงเนาะพี่น้องเอ้ยไปใส่ กับวงเดือนแล้วพี่น้องเนาะสิบเจ็ดหลังแล้วพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวไปใส่ก่อนนะครับเนาะแล้วก็ไปลุ้นกัน ใน ตอนหลังเนาะพี่น้องเนาะ นครจะพามาลุ้นอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปก่อนครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆเนาะพี่น้องตีห้ากว่าเกือบหกโมงเนาะ กำลังเสือขี้ตาเลยพี่น้อง ก็ <coughs> จะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มายามกับเล็ก บ่วงลวดแล้วก็ กับวงเดินก็ กรงเล็กเนาะพี่น้อง จะพามายามมันนี่ว่าจะมีตัวมีแต้มมีผลงานให้ พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันหรือเปล่าไปลุ้นกันเลยครับผมไป แรกก็ ไม่โดนเลยพี่น้องเป็นเหยื่อปูเนาะ ใส่กรงเนาะแล้วก็ใส่กรงหลังแรก อ่ะไปลุ้นหลังต่อไปพี่น้อง โอ้ หลังต่อไปก็ไม่เข้าเลยพี่น้องเอ้ยเงียบกิ๊บเลยนี่ อ่ะไปลุ้น กันต่อครับผม อ่ะไปลุ้นบ่วงลวดพี่น้อง ไม่เงียบเลย ไม่มีคันไหนแสดงอาการเลยพี่น้อง เงียบปุ๊บเลยครับ มีแต่ทางวิ่งแต่ว่า ไม่มีคันไหนแสดงอาการเลยพี่น้อง โอ้คันนี้วิ่งลูดพี่น้อง วิ่งลูดแต่ไม่ติดนะพี่น้องเนาะ หลังนี้พี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ บ่วง บ่วงลูดมานี่พี่น้องแต่ไม่ติดเนาะตามทางเนาะ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง พาพี่น้องมา ลุ้น กับเล็กเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ดักไหนเนาะก่อนลืมเหรอ นี่พี่น้อง คนดักเนาะ เงียบกิ๊บเลยพี่น้องอ่ะไปลุ้นหลังต่อไปครับผม อ่ะมาลุ้นกันต่อพี่น้อง อู้ยพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องโอ้โหพี่น้อง อู้เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยพี่น้องผม โอ้โหพี่น้อง สุดยอดครับผม อือพี่น้องผม โอ้ยเม็ดแรกพี่น้อง แต้มแรกของของค่ำคืนเนาะมาแล้วพี่น้อง หนึ่งแต้มเนาะอ่ะ ไปรุ่นหลังต่อไปครับผมพี่น้องอู้ คักพี่น้องเอ้ย เต็มหัวเลยครับ มัน เนาะพี่น้องมัน มันปอกเปลือก คลุกด้วยแป้งเภสัชอ่ะไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง อ่ะ อ่ะรุ่นต่อพี่น้องโอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง อือพี่น้อง นี่ครับผมโอ้โหเป็นลูกมันเนาะพี่น้องเนาะ อือนี่ครับผม แต้มสองมาแล้วครับผมพี่น้อง มันปอกเปลือกนะครับมันปอกเปลือก นี่ครับผมแต้มสองพี่น้อง เข้าเต็มเต็มแล้วครับ อย่างนี้ไม่รอดเนาะพี่น้องอ่ะไปรุ่นหลังต่อไปผม รุ่นต่อไปครับผมหลังต่อไปเนาะพี่น้อง พี่น้อง กวางกระดัก หาไม่เจอพี่น้อง ที่นี่เราก็เลยกระโดดขามเข้ามาเนาะบนดักเนาะ โอ้ยเอา เอา พี่น้องไปครับผมไป โอ้โหพี่น้อง เต็มสามพี่น้องนี่ เรียบร้อยพี่น้องนี่ โอ้โหพี่น้อง ฤดูกาลนี่โอ้มันติดขาพี่น้อง ตายเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปสรุปงานกัน สรุปผลงานเนาะพี่น้องดักหนูคืนนี้ ดูตัวหนูพี่น้อง นี่ติดขาพี่น้อง เรียบร้อยครับผม สามแต้มพี่น้องวันนี้ ครับ ไอ้หนูโทนตัวใหญ่พี่น้อง โอ้เสียดายพี่น้องเป็น หนูตัวเมียแล้วพี่น้องเนาะนี่นมกำลังจะขัด กำลังจะออกพี่น้องเสียดายมากเลย ไม่เข้ากรงแล้วพี่น้องเนาะก็ สรุปแล้ว สามแต้มพี่น้อง สวยๆเนาะนี่ ครับผม ผลงานค่ำคืนนี้เนาะพี่น้อง สามตัว พอได้พอได้ ได้แกงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ก็ถือว่ามีตัวมีแต้มเนาะฝากพี่น้อง ได้ดูได้ชมได้ลุ้นกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้หลังแรกที่ว่าไปเจอตัวสุดท้ายนี่ หาไม่เจอพี่น้อง เห็นแต่ไม้แต่ว่าหา กับเล็กไม่เจอนะก่อนผูกไว้แต่ว่ามันดิ้นรุดเนาะผูกไม่แน่นด้วยแหละ ก็ ถือว่ามีตัวมีแต้มไปพี่น้อง ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้อง แล้วก็ขออนุญาตขอตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากผลงาน ให้พ่อแม่พี่น้องติดตาม กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์พูดคุย สำหรับการหาอยู่หากินแบบฟรีสไตล์หากินตามฤดูกาลของนครทัพราชเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวก่อนก็ขออนุญาตลาไปก่อนเนาะพี่น้องครับผมสวัสดีครับ